สวัสดีค่ะเพื่อนๆ อ้อมพร้อมสวยได้ไม่ยากนะคะ มาพบกับเพื่อนๆอีกแล้วค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ อ้อมก็มีลุคการแต่งหน้าแบบนี้เลยนะคะ นั่นก็คือลุคการแต่งหน้าแบบพิธีกรผู้ดำเนินรายการนั่นเองนะคะ เห็นเขาสวยๆในทีวีกันก็เลยอยากจะสวยตามกับเขามั่งนะคะ ไม่รู้ว่าจะสวยแบบนี้ไหวไหมนะคะ จะไหวไม่ไหวหรือไม่อย่างไร ถ้าเพื่อนๆสนใจการแต่งหน้าในรูปแบบนี้เราไปชมกันเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะสวยเป็นพิธีกรผู้ดำเนินรายการกันทุกคนเลยค่ะค่ะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ สี palette ที่อ้อมเลือกใช้ palette เดิมเลยละค่ะ palette เดียวนะคะ นั่นก็คือ เค เอ็ม เอ นะคะ น้องๆบางคนอาจจะเบื่อแล้ว พี่อ้อมใช้ เค เอ็ม เอ อีกแล้วล่ะ อะไรอย่างนี้ก็คือว่าเรามีอยู่หลายสีอะค่ะ palette ที่เรามีเนี่ย เราจะได้รู้จักในการที่จะเลือกใช้สีไหนคู่กับสีไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อที่ palette ใหญ่ๆที่เราซื้อมาหนึ่ง palette เนี่ยจะได้คุ้มนั่นเองนะ ต้องแต่งให้ครบนะ ไม่ใช่ซื้อมาโอ้โห ยี่สิบ กว่าสีใช้ไปสามสี ไม่คุ้มเลยค่ะคุณน้องต้องใช้ให้ครบนะ อ่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ แปรงอันแรกของเราที่อ้อมจะใช้นะคะ เป็นแปรงหัวแบบนี้เนาะ กับ อายแชโดว์สีนี้ค่ะ สี ส้มๆนะคะ เพราะว่า เป็นพิธีกรผู้ดำเนินรายการเนี่ย ก็จะสามารถใช้สีสันได้เยอะกว่าผู้ประกาศที่เขาอ่านข่าวเนาะ เพราะว่าลุคของผู้ประกาศที่เขาอ่านข่าวเนี่ย เขาต้องการความเชื่อถือ ส่วนมากก็จะแต่งสีน้ำตาลนะคะ หรือไม่ก็สีดำกันไปเลย แต่ถ้าเป็นพิธีกรหรือว่าผู้ดำเนินรายการเนี่ย ก็จะสามารถเล่นสีสันได้เยอะกว่า แต่ก็ต้องเป็นโทนสีที่สุภาพนะคะ จากที่สังเกตตามช่องอื่นๆนะคะ ทาสีลงไปเลยค่ะ สีแรกเสร็จแล้วนะคะ เปลี่ยนแปลงเป็นแปรงหัวแบบนี้ค่ะ ในการที่จะเกลี่ยสีค่ะ ต่อไปใช้แปรงหัวแบบนี้นะคะ กับอายแชโดว์สี นี้เลยนะคะ สีนี้จะออกสี เขียวขี้ม้านิดๆนะคะ ทาบริเวณ หางตาเลยค่ะ แล้วเปลี่ยนแปลงเป็นแปรงหัวแบบนี้นะคะ กับอายแชโดว์สีนี้ค่ะ ต่อไปค่ะ เปลี่ยนแปลงเป็นแปรงหัวแบบนี้กับอายแชโดว์สีขาวสีนี้นะคะ ทาหัวตาเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เปลี่ยนแปลงเป็นแปรงหัวแบบนี้ค่ะ กับอายแชโดว์นะคะ สีนี้ สีเขียวขี้ม้าสีแรกที่เราใช้ไปนะคะ เขียนขอบตาล่างค่ะ ค่ะ แล้วก็อย่าลืมที่จะทำความสะอาดบริเวณโหนกคิ้วนะคะ กับอายแชโดว์สีขาว อ้อมใช้ตัวเดิมของอ้อมนะคะ อาร์ตี้ค่ะ กับแปรง เคาะนะคะ อ่า จะทำให้คิ้วของเราดูเด่น แล้วก็อีกอย่างคือ ตาอ้อมเล็กอะค่ะ จะได้มีการแบ่งชั้นเนาะ ไม่ใช่ว่าทาสีอายแชโดว์ไปถึงติดคิ้วไปหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไปกรีดอายไลเนอร์ ปัดขนตา แล้วก็ติดขนตาปลอม เดี๋ยวกลับมาพบกันนะคะ ค่ะ อ้อมก็กรีดอายไลเนอร์ แล้วก็ติดขนตาปลอมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ อายไลเนอร์ที่อ้อมใช้ไปเมื่อสักครู่ค่ะ Maybelline เนื้อเจลนะคะ สีดำค่ะ แล้วก็มาสคาร่านะคะ Maybelline เหมือนกันตัวเดิมรุ่นนี้เลยนะคะ เป็น waterproof ค่ะ แล้วก็ขนตาปลอมที่ติดไปนะคะ วี แปดแปดแปด นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นพิธีกรผู้ดำเนินรายการทั้งทีหน้าเราต้องเล็กและเรียวค่ะ บอนเซอร์ที่เพื่อนๆมีเลยนะคะ แต่อ้อมไม่มีเหมือนที่เพื่อนๆรู้ใช้ตัวนี้ค่ะ ขอนิดนึง น้องๆอาจจะดัดแปลงเอาเป็น อายแชโดว์สีน้ำตาลเนื้อ matte ก็ใช้ได้เหมือนกันแต่ต้องเกลี่ยดีๆเนาะ แก้มกันดีกว่าค่ะ แก้มนะคะเป็นสีชมพูของ เค เอ็ม เอ นะคะ เพราะว่าแก้มเนี่ยไม่อยากให้เป็น shimmer มาก เพราะว่าบางทีนะคะ ถ้าเรามีแบบวิบวิบวับวับบนหน้าเยอะเกินไปเนี่ยเขามันอาจจะแย่งซีนใบหน้าเราได้นะคะ บางทีเขาอาจจะมัวดูแต่สิ่งวิบวิบวับวับบนหน้าเรานะคะ ไม่ได้ฟังว่าเราพูดอะไรไปนั่นคือ ไม่ได้เลย ปัดแก้มค่ะ ปัดแก้มกันเสร็จแล้วนะคะ ต่อไป ทาลิปสติกกันค่ะ ลิปสติกนะคะ ก่อนอื่นทาวาสลีนให้เรียบร้อยนะ เพื่อความชุ่มชื่นของริมฝีปาก เวลาทาลิปสติกออกมาจะได้เนียนสวยนะคะ ไม่เป็นขุยไม่เป็นคราบนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะ ลิปสติกที่อ้อมใช้นะคะ ขอใช้สองสีด้วยกันนะคะ สีแรกเป็นจาก เลฟลอนค่ะ สี สี่เก้าศูนย์ สีนี้นะคะ นี่ชมพูแบบนี้เป็นชมพูเนื้อ matte เนาะ จะเพิ่มความ สดชื่นขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ กับลิปสติกของ Number Seven ค่ะ สี Lady Pink สี Lady Pink นะคะ เป็นสีแบบนี้ สีพีชพีชนะคะ อืม แต่ก่อนที่เราจะทาลิปสติกนะคะ เขียนขอบปากกันนิดนึง จะได้มีรูปปากที่สวยเนาะ แล้วก็เวลา เขียนขอบปากเนี่ยจะทำให้สีลิปสติกของเราเนี่ยติดทนนานขึ้นอีกด้วยนะคะ อืมนะคะ เขียนขอบปากกันเสร็จแล้วค่ะ วันนี้จะขออนุญาตใช้ พู่กันนะคะ เป็นแปรงค่ะ แรกเริ่มที่ เลฟลอนกันก่อนนะคะ ทาเลยค่ะ สีแรกเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาทาสี นี้กันต่อเลย Lady Pink จาก Seventeen Peach Peach กอดกอดแบบนี้ลงเลยค่ะ จะเน้นบริเวณกลางปากนะคะ ให้เขาดูมีความฉ่ำวาวบริเวณกลางปาก เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะกับลุคพิธีกรผู้ดำเนินรายการนะคะ ไม่ยากกันเลยใช่ไหมคะ สามารถทำตามกันได้ง่ายๆนะคะอันนี้อ้อมก็ศึกษาเรียนรู้ค่ะจากการดูทีวีช่องอื่นๆนะคะ สังเกตผู้ประกาศผู้ดำเนินรายการว่าเขามีการแต่งหน้ากันอย่างไรบ้างนะคะ เพราะว่าอยากจะสวยเหมือนเขาบ้างนั่นเองนะคะ เห็นเขาแต่งหน้าสวยๆกันแบบนี้ก็ลองแต่งดูแล้วก็อืมตัวเองก็คิดว่าสวยดีแล้วก็ชอบก็เลยอยากจะมาแชร์ความรู้วิธีดีๆแบบนี้ให้กับเพื่อนๆกันนะคะ จะได้สวยเป็นผู้ประกาศผู้ดำเนินรายการกันทุกคนเลยล่ะค่ะ ถ้าต้องการพูดคุยกับอ้อมก็สามารถพูดคุยนะคะ ผ่านทางแฟนเพจได้เนาะ เดี๋ยวอ้อมจะแจ้งแฟนเพจเอาไว้ท้ายคลิปอ้อมนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ เพื่อนๆสวัสดีค่ะ